สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนจากกลุ่มประเทศมาเลเซีย วันนี้จะมานำเสนอเรื่องประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและประเทศมาเลเซียค่ะ จัดทำโดยนักศึกษาการบัญชีชั้นปีที่4/2และ4/3ค่ะ สมาชิกมีดังนี้ 1. นางสาวอรรถวดีภูแสนศรี รหัส 221 2. นางสาวจันทวรรณนินดำ รหัส 226 ค่ะ 3. นางสาวศิริกัญญาแก้วอุ่น รหัส 301 ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ และนี่นะคะคือหัวข้อการนำเสนอ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะมีความหมายของ AEC ความเป็นมาของอาเซียน ความร่วมมือทางเศรษฐกิจค่ะ และยังมีข้อมูลเฉพาะของประเทศมาเลเซีย ข้อมูลด้านเศรษฐกิจการค้าอีกด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ 1นะคะ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ความหมายของ AEC AEC คือการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของประเทศสมาชิก ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีเป้าหมายหลักในการสร้างอาเซียนเป็นตลาดและฐานเดียวกันค่ะ ที่มีการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการการลงทุนแรงงานฝีมือและเงินลงทุนระหว่างประเทศ 2นะคะ ความเป็นมาของอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเป็นการพัฒนามาจากการเป็นสมาคมประชาชาติ แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อตั้งขึ้นตามปฏิญญากรุงเทพค่ะ เมื่อ 8 สิงหา 2510 มีประเทศผู้ก่อตั้งเริ่ม 5 ประเทศค่ะ คืออินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทยค่ะ ต่อมานะคะก็ยังมีประเทศมาเพิ่มอีก 5 ประเทศรวมกันตอนนี้เป็น 10 ประเทศค่ะ ค่ะ 3นะคะ ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ อาเซียนได้พยายามศึกษาหาแนวทาง และมาตรการที่จะขยายการค้าระหว่างกันให้มากขึ้น โดยเฉพาะการเปิดเสรีทางการค้าระหว่างกันโดยใช้อัตราภาษีพิเศษที่เท่ากันค่ะสำหรับสินค้าของอาเซียนนะคะ ที่ประชุมสุดยอดของอาเซียนครั้งที่ 4 เมื่อเดือนมกราคม 2535 ณ ประเทศสิงคโปร์ จึงได้มีมติเห็นชอบข้อเสนอของไทย ในการจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียน ตามกรอบความตกลงแม่บทว่าด้วยการขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจของอาเซียนค่ะ และตกลงว่าจะใช้อัตราภาษีพิเศษที่เท่ากันค่ะ 4 นะคะ ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอื่น ๆ ของอาเซียน เพียงเวลาไม่ถึง 10 ปีนะคะ หลังจากจัดตั้งอัปตาความร่วมมือทางเศรษฐกิจอาเซียนได้มีการขยายตัวในเชิงลึกและเชิงกว้างมากขึ้นค่ะ เช่น ปี 2537 เร่งรัดการจัดตั้งอัปตาจาก 15 ปีเป็น 10 ปีนะคะนำสินค้าซึ่งเดิมยกเว้นลดภาษี ชั่วคราวเข้ามาลดภาษี ขยายขอบเขตสินค้าที่ต้องลดภาษี ให้ครอบคลุมสินค้าเกษตร ไม่แปรรูป ขยายขอบเขตความร่วมมืออาเซียนไปสู่ด้านการขนส่งและสื่อสาร สาธารณูปโภคบริการและทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ ปี 2538 นะคะ เร่งรัดอัปตาโดยการขยายสินค้า ที่ลดภาษีเหลือร้อยละ0ถึง5ในปี 2543 และให้มีรายการที่ลดภาษีเหลือร้อยละ0ให้มากที่สุดค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของ AEC อาเซียนจะรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนภายในปี 2563 โดยจะเป็นตลาดและรากฐานเดียวกัน มีการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการ การลงทุน เงินทุน และแรงงานมีฝีมือ เพื่อมุ่งให้อาเซียนเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน ต่อมาผู้นำได้ลงนามในปริญญาเซบูว่า ด้วยการเร่งรัดการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนภายในปีคศ 2015 และเพื่อเร่งรัดเป้าหมายการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจให้เร็วขึ้นอีก 5 ปีด้วยค่ะ ข้อมูลเฉพาะของประเทศมาเลเซียนะคะ 6. สภาพภูมิประเทศ ประเทศมาเลเซียเป็นดินแดนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แบ่งเป็นส่วนใหญ่ๆ คือ โดยมีทะเลจีนใต้ ส่วนแรกคือ คาบสมุทรมาลายูหรือแผ่นดินใหญ่ และนิยมเรียกว่า มาเลเซียตะวันตก มีพรมแดนทิศเหนือติดประเทศไทยและทิศใต้ติดประเทศสิงคโปร์ค่ะ ส่วนที่2คือทางเหนือของเกาะบอร์เนียวนิยมเรียกว่ามาเลเซียตะวันตก มีพรมแดนทิศใต้ติดประเทศอินโดนีเซีย และล้อมรอบด้วยประเทศบรูไนนะคะ ข้อที่ 7 คือสภาพภูมิอากาศของประเทศมาเลเซีย เป็นแบบเขตร้อนชื้นนะคะ ซึ่งมีลักษณะเด่นคือความร้อนและความชื้นสูงตลอดทั้งปีค่ะ ลักษณะสำคัญของสภาพภูมิอากาศในประเทศมาเลเซียก็คืออุณหภูมิจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 21-35 องศาเซลเซียสตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ความชื้นในอากาศสูงเกือบตลอดทั้งปีเหมือนกันค่ะ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 80% 3. ฝนในมาเลเซียนะคะ จะมีแบบฤดูกาลลักษณะตกทั้งปีค่ะ ส่วนลมมรสุมนะคะจะมีบทบาทสำคัญในการควบคุมสภาพอากาศ โดยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีอิทธิพลในช่วงฤดูฝนของฝั่งตะวันตกค่ะ และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอิทธิพลในช่วงฤดูฝนของฝั่งตะวันออกค่ะ 8 นะคะ ภาษาราชการและภาษาประจำชาติส่วนมากจะใช้ภาษามาลายูค่ะ ภาษาที่ใช้ทั่วไปนะคะ นอกเหนือจากภาษามาลายูแล้ว ยังมีภาษาอื่นๆที่ใช้กันอย่างแพร่หลายได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาทมิฬนะคะ 3. ภาษาพื้นเมือง 4. นโยบายภาษา นโยบายภาษาในมาเลเซียมีความซับซ้อน เนื่องจากมีกลุ่มชาติพันธุ์หลักที่พูดภาษาและมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันค่ะ 9. ประชากรนะคะ การกระจายของประชากรในมาเลเซียจะมีชาวมาลายูประมาณ 60% ค่ะ ของประชากรทั้งหมด ชาวมาลายูเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลทางการเมืองและวัฒนธรรมมากที่สุดในประเทศมาเลเซีย โดยมักนับถือศาสนาอิสลามค่ะ 2. ชาวจีนประมาณ 23% ในประเทศมาเลเซีย มีบทบาทสำคัญในด้านการค้าขายและเศรษฐกิจ โดยมักจะใช้ภาษาจีน จีนกลาง กวางตุ้ง ฮกเกี้ยน และหลายคนก็พูดภาษาอังกฤษได้ดี ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธและคริสต์เต๋าค่ะ ชาวอินเดียนะคะจะอยู่ประมาณ 7% ชาวอินเดียส่วนใหญ่เป็นชาวฮินดูและมาจากรัฐทมิฬนาฑูในอินเดียค่ะ 10 นะคะ ระบบการปกครอง มาเลเซียมีระบบการปกครอง ประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของรัฐ แต่ไม่มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินโดยตรงค่ะ 2 นะคะ ประชาธิปไตยแบบรัฐสภา อำนาจบริหารอยู่ที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชน 3 สหพันธรัฐ ประกอบด้วยรัฐต่างๆ 13 รัฐและดินแดนสหพันธ์ 3 แห่งค่ะ ซึ่งแต่ละรัฐมีประมุขของตนเอง และมีอำนาจปกครองตนเองในระดับหนึ่งค่ะ 11 สกุลเงินและเวลานะคะ สกุลเงินของประเทศมาเลเซีย คือริงกิตมาเลเซียค่ะ เวลาของประเทศมาเลเซียเป็นเวลามาตรฐาน หรือบางครั้งเรียกเวลามาเลเซียเป็นเวลามาตรฐานที่ใช้ว่า เวลาสากลค่ะ ข้อมูลด้านเศรษฐกิจการค้านะคะ 12 ภาวะเศรษฐกิจ การเติบโตเศรษฐกิจมาเลเซียยังคงขยายตัวอย่างแข็งแกร่ง โดยคาดการ GDP ปี 2567 จะเติบโตอยู่ที่ 4% ถึง 5% ค่ะ และปี 2568 อยู่ที่ระหว่าง 4.5% ถึง 5.5% ค่ะ ได้รับแรงหนุนหลักจากการฟื้นตัวของอุปสงค์ภายในประเทศและการส่งออกค่ะ ปัจจัยการขับเคลื่อนนะคะ อุปสงค์ภายในประเทศ ภาคการผลิตและส่งออก การลงทุนและการท่องเที่ยวค่ะ ความท้าทายความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก และความผันผวนของตลาดโลกค่ะ 10 ค่ะ 13 นะคะ เครื่องชี้วัดเศรษฐกิจที่สำคัญ ได้แก่ ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ตัวเลขที่สะท้อนการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ อัตราเงินเฟ้อ CPI ดัชนีที่วัดการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าและบริการ การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ FDI แสดงถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติในเศรษฐกิจมาเลเซียค่ะ ดุลการค้านะคะ ความแตกต่างระหว่างมูลค่าการส่งออกและการนำเข้า หากเกินดุลแสดงว่าประเทศมีการส่งออกมากกว่านำเข้า ซึ่งเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจค่ะ ตลาดแรงงาน อัตราการว่างงาน การมีส่วนร่วมของแรงงาน บ่งชี้ถึงสุขภาพของตลาดแรงงาน และการจ้างงานในประเทศค่ะ และต่อมานะคะ รายได้ต่อหัวประชากร แสดงถึงระดับความเป็นอยู่และรายได้เฉลี่ยของประชากรในประเทศค่ะ นโยบายการค้าต่างประเทศ นโยบายการค้าต่างประเทศของมาเลเซียมีเป้าหมายหลักคือส่งเสริมการเปิดเสรีการค้า ซึ่งดึงดูดจากการลงทุนต่างประเทศ และขยายตลาดส่งออกเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยมีลักษณะสำคัญดังนี้ 1. เปิดเสรีและการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ 2. ส่งเสริมการส่งออก 3. ดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ 4. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการปรับตัวต่อความท้าทายค่ะ 15 การค้าระหว่างประเทศนะคะ มีการค้าต่างประเทศที่แข็งแกร่งและเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยสรุปดังนี้ ส่วนมากเน้นการสินค้าอุตสาหกรรมและทรัพยากรนะคะ แล้วก็คู่ค้าสำคัญประเทศคู่ค้าของมาเลเซียได้แก่จีน สิงคโปร์ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และคนไทยค่ะ เกินดุลการค้ามาเลเซียมักมีการเกินดุลการค้าซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการส่งออกที่สูงกว่าการนำเข้าค่ะ 16 สินค้านำเข้านะคะ สินค้านำเข้าหลักของมาเลเซียเป็นส่วนใหญ่ก็คือ จะเป็นเครื่องจักรอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เชื้อเพลิงและผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม เคมีภัณฑ์เครื่องจักรและอุปกรณ์อุตสาหกรรมสำหรับการผลิตค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์พลาสติกเหล็กและเหล็กกล้าค่ะ เป็นวัตถุดิบสำคัญในหลายอุตสาหกรรม สินค้าส่งออกนะคะ คือผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โดยเฉพาะเซมิคอนดักเตอร์และวงจรรวมตามด้วยผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมค่ะ และน้ำมันปาล์ม นอกจากนี้ยังมีเคมีภัณฑ์และยางพาราเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญอีกด้วยค่ะ กลุ่มพวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ